สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำการดักปลาบู่อีกแล้วนะครับผมมีลูกค้าสั่งปลาบู่มานิดหน่อยครับผมวันนี้เราก็มาดักปลาบู่ที่เดิมเช่นเคยครับ ใช้อาหารปลาดุกอย่างเดียวนะครับปลามุ้งวันนี้จะมาดักทั้งหมดหกหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู กันว่าพรุ่งนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับรอดูกันครับไปครับมาดักกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็มุดเข้าไปเลย มุดเข้าไปดัก มุดเข้าไปดักกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเราก็จะโยนไว้ทำ ตามนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก่อนหนึ่งหลัง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีว่าจะมีตัวผลงานหรือเปล่า เราก็โยนลงไปเลยอุ้ยสวะ อุ้ยมันจะไม่ไปเดี๋ยวกัน อืมนั่นแหละครับผมโยนไว้แบบนี้แหละ เราก็ปล่อยแบบนี้นะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็มัดเชือกไว้ เดี๋ยวหายกันกันลืมเรื่องของเรื่องครับผม เราก็มัดเชือกกันลืมไว้นะครับ โอเคครับไปดูหลังต่อไปครับ ไปดูหลังต่อไปกันเลยอึ๊บ อึ๊บจุ๊บ ไม่ต้องดักใกล้ใกล้มากดักใกล้ๆกันก็ได้เลยครับ มันอยู่ทุกที่ละปลาบู เออตรงนี้เป็นทางลงนะฮะหาช่องลงก่อน ไปข้างหน้าดีกว่าครับไปข้างหน้าดีกว่า อุ๊บ อ่าเราเจออีกช่องหนึ่งแล้ว ได้อีกช่องหนึ่งเลยครับ อุ๊บ เราก็จะวางไว้ใต้นี้นะครับ โอ้ยตกน้ำ ไม่จมอ่ะ ติดเลยว่ะ เปียกเลยกู โอเคครับผมวันนี้เราก็ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมายามมุ้งดักปลาบู่กันนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็เช้าแล้วครับผม เออเราเราดักไว้ทั้งหมดหกอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันแรกกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีผลงาน สักกี่ตัวหรือจะไม่มีเลยสักตัวนะฮะ ดึงมันขึ้นมา ฮึบ อ่าอ่ามีตัวหนึ่งครับ อันนี้มีตัวหนึ่งนะฮะ นี่มีตัวหนึ่งแต่ตัวไม่ใหญ่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่าจะมีอีกหรือเปล่า ไปดูกันอีกตัว อันนี้มีตัวเล็กแต่ตัวเล็กนะฮะเดี๋ยวเราไปดู อีก ห้าอันดีกว่า ตรงนี้อีกหนึ่งอันอึ๊บ อึ๊บ ฮึบ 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 โอ้ย มันช่างลำบากขนาดนี้ นี่อันที่สอง โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้มีหลายตัวฮะ โอ้แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ฮะอันนี้มี หลายตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่โอเคครับไปดูกันต่อ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับนี่ฮะ นี่ผมมีอยู่หกเจ็ดตัว มีใหญ่โอเคครับไปดูกันต่อ อันที่สองมีตัวครับไปดูหลังที่สามกัน หลังที่สามหลังที่สาม หลังที่สามหลังที่สาม มันก็ติดอยู่นะครับแต่ว่าตัวมันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เริ่มหลังที่สามกัน อ้าวอันนี้ก็มีตัวหนึ่งครับโอ้โหอันนี้มีตัวเดียว อันนี้มีตัวเดียวฮะ มีตัวเดียว โอเคครับผมโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ผมหลังนี้มีตัวเดียวไปดูกันต่อ เลยว่า อยู่ไส้ว่า อยู่ไส้ว่าอ๋อ หลังที่อะไรแล้วเนี่ยหลังต่อไป ดูหลังต่อไปกันเลย จะมีเปล่า อุ๊ยมันจะมีนะฮะมันจะหนักๆโอ้วันนี้ก็มีปลากระทิง ปลากระทิงเข้าตัวเดียว อันนี้มีปลากระทิงเข้าตัวเดียวเอง อันนี้ปลากระทิงเข้าตัวเดียวเองนะครับ มีปลากระทิงเข้า นี่ฮะเดี๋ยวเราก็ปล่อยมันไปถ้าเราไม่เอา ไปดูอีกสองอันสุดท้ายครับ ไปดูอีกสองอันสุดท้ายกันดีกว่า เหลืออีกสองอันสุดท้ายครับว่าจะมีอีกกี่ตัว สองอันสุดท้ายครับผม สองอันสุดท้ายเราดักไว้ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อันนี้อันที่ห้านะฮะ นี่จะมีตัวเปล่า อุ๊บ โอ้อันนี้มีตัวเดียว นี่ครับผม นี่มีหนึ่งแต้ม อันนี้เข้าตัวเดียวนะฮะโอเคครับไปกันต่ออันสุดท้าย เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกัน เดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกันครับ ว่าจะมีอีกสักตัวเปล่า นี่เข้ามาตัวเดียว มันก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับผมเราก็มันดักเรามันก็พอมีติดอยู่นะ ก็พอมีติดอยู่นะครับ ครับผมมาดูหลังสุดท้ายกันเลย ไม่รู้ตัวอะไรมาเล่นน้ำบลาเลยนะฮะ สงสัยตัวเงินตัวทองเหง่เลยครับท่านผู้ชม เข้ามุ้งผมได้เลย นี่นะฮะ หลังสุดท้าย เมื่อกี้น้ำมันมันบานนะ ไม่รู้ ติดเลยวะ ติดอย่างวะ โอ้อันนี้ไม่มีเลยครับผม มีแต่ปลา อันนี้มีแต่ปลานะฮะไม่มีกุ้งเลยเอ้ยไม่มีปลาบู่เลย นี่ไม่มีตัว นี่นะครับมีแต่ปลา มีแต่ปลามีแต่ปลา อันนี้ไม่ติดนะ เราปล่อยมันไปฮะเราไม่เอา ปลานี้เราไม่เอานะฮะเราไม่ต้องการมัน ไปแล้วครับสรุปเดี๋ยวเราไปสรุป สรุปผลงานกันข้างบนครับว่า จะมีจะได้สักกี่ตัวและได้กี่ตัวนะครับโอเคครับไปครับ โอเคครับผมเราก็มาสรุปผลงานดักกุ้งนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดักปลาบูนะครับผมพูดผิดนี่ครับกับหมายเดิมเราดักไว้หกหลังนะครับผมผลงานก็จะได้อยู่ประมาณนี้ฮะ เนี่ยผลงานก็ได้อยู่ประมาณนี้ ทั้งหมดสิบตัวทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับผมมันก็ไม่เชิงว่าใหญ่มากนะครับผมทั้งหมดสิบตัวฮะ นี่ครับผมสิบตัว มีปลาที่มาตัวครับ นี่ครับตัวนี้ก็พอ พอได้ครับผมฮะผมได้ทั้งหมดสิบตัวครับผมหกอันครับผมประมาณหกอัน ดักปลาบู่เราวันนี้นะครับผม อืมนี่ครับสภาพหมายครับผม ใครสนใจก็มาดักได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายช่องไม่ว่างจะไป ชาแนล ครับ